แค่นี้ไม่พออีกในส่วนผสมของ
ต้องจัดเต็ม
ต้องจัดเต็มคุณเล็กบอกว่าคัดสรรอย่างเดียวไม่พอคุณเล็กสั่งใส่อย่างเดียวยังใส่ได้อีกเอาไหมครับคุณเล็กตอบว่า
ค่ะ เอาค่ะ
เอาแน่นอนนะครับเราเติมอะไรเข้าไปครับใครพูดถึงกระดูกเนี่ยนะครับแน่นอนเราหลีกเลี่ยงไม่ได้กับสารสำคัญอีกสองตัวก็คือวิตามินดีกับแคลเซียมนะครับที่เราจะต้องเสริมเข้าไปความแปลกและก็ความพิเศษของวิตามินดีนะครับแล้วก็แคลเซียมของเราในที่นี้มีความพิเศษอย่างไรวิตามินดีที่เราเลือกใช้เนี่ยเป็นวิตามิน
ค่ะเต็มที่ค่ะ
ดี สาม ซึ่งวิตามิน ดี สาม เนี่ยนะครับจะสามารถดูดซึมแล้วก็สร้างโครงสร้างของแคลเซียมแล้วก็กระดูกเนี่ยได้ดีที่สุดเลยในส่วนของวิตามิน
ค่ะ
ดี สาม เนี่ยนะครับเป็นวิตามินที่ละลายในไขมันก็มีการควบคุมปริมาณนะครับการเติมเข้าไปเนี่ยนะครับให้ถูกต้องตามหลักของคณะกรรมการอาหารและยาเราก็ใส่อย่างเต็มที่เต็มโดสที่วิตามิน ดี สาม จะทำงานได้ซึ่งหลายคนบอกว่าโอ้วิตามินดีเนี่ยง่ายๆมากเลยก็แค่ไปออกเดินตอนเช้าตากแดดตอนเช้าโหแต่คุณเล็กครับงานวิจัยออกมาแล้วนะบอกว่าการที่เราจะตากแดดจนได้วิตามินดีเนี่ยนะครับเราต้องยืนตากแดดเนี่ยนะครับในเวลาประมาณสักเก้าโมงสิบโมงถึงสิบเอ็ดโมงเนี่ยเป็นเวลาถึงสองชั่วโมงนะครับเราถึงจะมีปริมาณวิตามินดีมากพอที่จะไปช่วยเสริมสร้างกระดูกในร่างกายของเราเนี่ยนะครับให้ได้อย่างเต็มที่จริงๆเพราะฉะนั้นจะดีกว่าไหมถ้าเราได้รับวิตามินดีที่สามารถดูดซึมเข้าสู่ร่างกายได้โดยที่เราไม่ต้องไปตากแดดครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็เลยเติมเข้าไปแน่นอนครับวิตามินดีก็แล้วใส่เข้าไปก็แล้วจะไม่สามารถสร้างโครงสร้างของกระดูกได้เลยจริงๆนะครับก็ต้องประกอบไปด้วยแคลเซียมด้วยซึ่งแคลเซียมที่เราใช้เนี่ยเป็นแคลเซียมทรีโอเนตเพราะฉะนั้นหลายท่านจะกังวลว่าเอ๊ะเป็นแคลเซียมที่มาจากนมไหมบางคนแพ้นมครับเลยครับแล้วก็ผลิตภัณฑ์จากนมบางทีก็มีปัญหาของภูมิแพ้แต่ว่าตัวแคลเซียมทรีโอเนตตัวนี้เนี่ยนะครับที่เราใส่เข้าไปเนี่ยจะไม่เกิดอาการแพ้แน่นอนแล้วก็เป็นแคลเซียมที่เป็นโครงสร้างอยู่กันกับคอลลาเจนเลยเขาบอกว่าอย่าเข้าใจผิดนะว่ากระดูกเนี่ยมีแต่โครงสร้างของแคลเซียมอย่างเดียวไม่ใช่นะครับเลยครับกระดูกเนี่ยมีโครงสร้างของคอลลาเจนด้วยเป็นแคลเซียมชนิดพิเศษซึ่งเป็นแคลเซียมที่เราใส่เข้าไปนี่แหละก็คือแคลเซียมทรีโอเนตตัวนี้เพื่อทำให้ร่างกายเนี่ยนะครับสามารถเสริมสร้างกระดูกและข้อได้อย่างเต็มที่เต็มกำลังกันเลยทีเดียว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ